Hi สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel เรากันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพยายามให้เสียงลมเข้าน้อยที่สุดนะคะ คลิปที่แล้วเสียงลมเข้าเยอะไปก็ขอโทษกับคลิปที่แล้วอีกทีนะคะ คลิปนี้จะพยายามให้เสียงลมเข้าน้อยที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้อาจจะเสียงเบานะคะ วันนี้ก็จะมาทำเป็น squishy collection หรือว่า squishy ที่มีทั้งหมดนะคะ ก็ได้มาใหม่ อยู่เยอะพอสมควรเลยนะคะ ประมาณ ไม่รู้กี่ชิ้นนะคะ ที่ได้มาใหม่นะคะก็จะมี ชิ้นแรกก็จะเป็นครัวซอง medium panda bun หน้าสีน้ำตาลนะคะ ปังปอน อันนี้3ชิ้นนี้ เพื่อนที่ชื่อเพลงให้มานะคะส่วนนี้ซื้อเอง2ชิ้นนี้ มาการอง ปังแผ่น ปังปอนคุมะ เอ้ย ปังปอน My Melody พีชของฮายารุ แพนด้าบัน ปอมปอมแฮมสเตอร์ ปลาไทยากิ หมูอุดอูตาหลุด โดนัท แฮมเบอร์เกอร์บัน แฮมเบอร์เกอร์บัน ครีมพัฟ ปังแผ่น ปลาวาฬมิลลี่ แพนด้าบัน มินิกุเดทามะบัน เมลอนบัน หน้าอีโมจิ อีโมจิบัน เต้าหู้ คาบิบาลาซานบิสกิต มินิสตรอเบอรี่ เต้าหู้ ขวดนม แฮมเบอร์เกอร์ ปังแผ่น ซาลาเปา โดนัท โดนัท แล้วก็โดนัท ปังแผ่นแก้มแดง ปังเนยสด ครัวซอง บันดิบช็อกโกแลต ชิ้นสุดท้ายก็เป็นปังหน้าแมวค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ เมื่อกี้มีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ